อาจารย์ครับ
ครับ
ห้องพระเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องแบบห้องใหญ่ห้องเล็กห้องแนวเป็นเหลี่ยมๆเป็นแบบทรงยาวๆหรือว่า
จริงๆสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยเป็นห้องที่ดีแล้วที่สำคัญกว่านั้นคือการจัดพระซึ่งเขาจัดได้ถูกต้องซึ่งทำให้คนที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้นะครับเมื่อเข้ามาในห้องนี้แล้วก็เกิดความรู้สึกปิติเกิดความรู้สึกสบายใจเกิดความรู้สึกว่าเวลาเราเหน็ดเหนื่อยจากการงานข้างนอกมาก็กลับมาถึงบ้านก็ไหว้พระมันมีความสุข
พระพุทธรูปหัน ออกหน้าบ้านส่งผลในเรื่องของอะไรครับ
คือต้องบอกก่อนว่าสำหรับบ้านหลังนี้แล้วพระที่หันออกหน้าบ้านก็เปรียบเสมือนคอยปกป้องดูแลสมาชิกในบ้าน
ใครเข้าออกเห็นหมดทุกอย่าง
ก็เห็นหมด ใช่แล้วตำแหน่งพระเนี่ยก็ยังแสดงออกถึงบารมีก็ทำให้เจ้าของบ้านนั้นก็เหมือนกับห้องข้างล่างคือเป็นคนที่มีบารมีไปไหนมีคนให้การยอมรับนับถือ
อืม